ค่ะ ก็ทอดปลานิลเหมือนเดิมนะคะ ปลานิลแดดเดียวนะคะ ลองทอดดูนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย ต้มจืดนะคะกำลังเดือดนะคะ ต้มจืดฟักนะคะ ต้มจืดฟัก ใส่ไก่นะคะ แล้วก็จะใส่มะนาวด้วยนะคะ ต้มจืดฟัก น้ำมะนาวดองนะคะ เดี๋ยวจะใส่ตอนสุดท้ายนะคะ แล้วก็มีนี่ ไก่นะคะ ไก่ ไก่ผัดใส่ใบยี่หร่านะคะ สามอย่างนะคะ แต่ตอนนี้ก็ เริ่มทำนะคะ สองอย่างนะคะ นี่ต้มจืดนะคะ แล้วก็ ปลานิลทอดกรอบนะคะ ที่รักจ๋า มากินข้าวกับเขาไหม คิดถึงนะคะ อย่าอู้ล่ะ อย่าอู้ รีบทำงานบ้านให้เสร็จนะจ๊ะที่รัก ส่วนนี้ก็ ผัดไก่ใบยี่หร่าค่ะ ก็คล้ายๆผัดกะเพราไก่นี่แหละค่ะ แต่เราใช้ใบ ยี่หร่าแทนใบกะเพรานะคะ เผาไฟแล้วก็คั่วพริกให้หอมๆก่อนนะคะ หนึ่งนะคะ เราก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ ไก่ค่ะ นะคะ ใส่ลงไป นี่ วิน้ำมันกระเด็น น้ำมันทอดปลากระเด็นใส่ ปลานิลนะคะกำลังจะได้ที่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ คั่ว กลิ่น พริกหอมมากๆเลยนะคะ เชฟกระทะดำนะคะเนี่ยกระทะดำกระทะใบนี้ใช้มานานแล้วนะคะ แม่ใช้เป็นอาหารตามสั่งตั้งแต่แก้วอย่างเล็กๆเลยนะคะ ยี่สิบกว่าปีแล้วค่ะใบนี้เกือบสามสิบปีได้แหละ ยี่สิบกว่าปีได้ได้ นานมากแล้วใบนี้ทนมากเลยนะคะ แล้วก็เหยาะซีอิ๊วดำไปหน่อยนะคะ นี่ซีอิ๊วดำ ให้มีสีสันนะคะ ให้มีสีสัน ผัดนะคะ อุ้ยตกใจ อุ้ยตกใจ ได้ที่แล้วนะคะ I love you ฉุนใบกะเพรา เอ้ย ฉุนผัดกะเพราค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาปลาออกแล้วนะคะ ใส่เครื่องปรุงแล้วนะคะ อุ้ย ชิ้นนี้ใหญ่จัง น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะปลา ปลานิลทอดกรอบนะจ๊ะ ใบกะเพรา ใส่คะน้าด้วยนะคะใส่คะน้าด้วยนะคะ ใส่คะน้าเยอะๆเลย ที่ใส่คะน้าไม่ใช่อะไรกันคะน้าเหลือค่ะ แล้วก็ใส่ใบยี่หร่าด้วยนะคะให้มันให้มันมีกลิ่นหอมนะคะ ลอง นี่กับข้าวบ้านๆค่ะปิดแล้วปิดแก๊สค่ะ กับข้าวบ้านๆก็เสร็จเป็นแล้วนะคะสามอย่างนะคะก็มี ผัดไก่ใส่ใบยี่หร่าใส่ใบคะน้าด้วยนะคะแล้วก็ นี่อะไร ปลานิลทอดกรอบนะคะ ต้มจืดฟักนะคะต้มจืดฟัก มะนาวดองนะคะ แต่ตอนนี้มะนาวดองยังไม่ได้ใส่ค่ะเดี๋ยวใส่ทีหลังค่ะ ใส่น้ำมันค่ะใส่น้ำมันนะคะมี รสชาติกลมกล่อมนะคะ กับข้าวบ้านๆของแก้วก็มีแค่นี้นะคะ เชฟกระทะดำกินได้ก็ต้องกินกินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะเพราะไม่มีจะกิน